สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับทีเด็ดเซียนหมีขยี้บอลประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับค่ำคืนนี้มีของดีมานำเสนอกันเช่นเคยครับก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาสาระนะฮะก็ขอประชาสัมพันธ์กันก่อนเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้เลยนะครับกับ แอท เซียนหมีเก้าแปด นะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆนะครับรวมไปถึงกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะครับโดยทายผลคู่หลักของเรานะฮะทีมไหนยิงก่อนทีมไหนชนะและจะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับให้ทายลงในช่องคอมเมนต์นะฮะถ้าทายถูกนะครับก็รับไปเลยครับสำหรับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับใครที่สนใจก็คลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับ คู่แรกของเราในค่ำคืนนี้นะครับขอพาทุกท่านไปลุ้นกันที่ฟุตบอลเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเจนัวกับฟิออเรนติน่านั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดของเจนัวนะครับเกมล่าสุดที่โดนลาซิโอถล่มมาถึงสามประตูต่อศูนย์เลยนะครับเป็นความปราชัยนัดที่หกในรอบแปดเกมหลังนะครับผ่านเก้านัดเก็บมาได้แค่หกคะแนนนะฮะปัจจุบันเนี่ยรั้งเป็นอันดับสิบเก้าของตารางเกาโชเซเรียอาหรือว่ารองบ๊วยของตารางนั่นเองนะครับ ขณะที่ฟิออเรนติน่านะครับเกมล่าสุดก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับในการถล่มเอาชนะโรม่าไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นการชนะมาห้านัดติดต่อกันในทุกรายการแล้วนะครับส่วนในเกาโชเซเรียอานะครับผ่านเก้านัดเก็บมาสิบหกคะแนนนะครับรั้งอยู่ที่อันดับสี่ของตารางเซเรียอานั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เจนัวของอัลเบโตจิลาดิโนนะครับปัญหานี่เพียบเลยนะครับเพราะว่าจะไม่มีลุสรันมาลีนอฟสกี้นะครับเพลย์เมเกอร์ทีมชาติยูเครนนะฮะจูเนียร์เมสซิอัสคาเลบเอคูบันวิตินยาโคนี่เดอวินเทอร์เปียรุจิกอลินีมัตเตียบานีดาวิดอังเคเย่แล้วก็บรูคนอร์ตันคัฟฟี่นะครับนักเตะพวกนี้นี่เจ็บหมดเลยนะครับ วันนี้นะครับมีลุ้นที่จะได้เห็นชื่อของมาริโอบาโลเตลลี่นะครับกองหน้าดาวยิงอดีตทีมชาติอิตาลีนะครับที่เซ็นฟรีเข้ามาร่วมทีมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีโอกาสจะได้มีชื่อเป็นครั้งแรกในเกมนี้เช่นกันนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็จะมีนิโคล่าเลอาลีนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับสี่คนนะฮะประกอบไปด้วยสเตฟานโนซาเบลลี่อาเลสซานโดโวยักโช โยอันบัตเกตนะครับแล้วก็อารันมาตูโรนะฮะแดนกลางนะครับส่งให้มอร์เทนเฟรนรุปนะครับคุมเกมร่วมกันกับมิลานบาเดลนะครับส่วนแนวรุกแดนบนครับก็จะมีอาเลสซานโดซาโนลี่นะครับประสานงานร่วมกันกับมอร์เทนทอสบี้แล้วก็แอรอนมาตินนะครับส่วนความหวังสูงสุดในเกมรุกนะครับก็จะฝากไปที่หัวหอกตัวเป้าอย่างอันเรียปินามอนตินะครับเจ้าของผลงานสี่ประตูในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ ด้านราฟาเอเล่ ปาลาดิโนนะครับนายใหญ่ของฟิออเรนติน่าที่กำลังทำทีมไปได้สวยนะนาทีนี้นะครับก็ปัญหาวันนี้ครับก็คือมอยเซ่เคนนะครับกองหน้าตัวเก่งของทีมเนี่ยนะฮะเจ็บมาจากเกมที่แล้วครับวันนี้ไม่ชัวร์ว่าจะลงสนามได้หรือเปล่านะครับ ก็ตามไปสมทบกับแข้งที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ทั้งมารินปอนกาซิชนะครับโรลันโดมันราโกล่าและก็อาเวิร์ดกุดมุนซันนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็จะมีดาบิด เด เค อาร์ ครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยโดโดลูคัส มาติเนส กวาตรา ลูก้า รานิเอลี่ แล้วก็คริสเตโน เบียรากีนะครับ แดนกลางนะครับส่งให้ยาซีนอาร์ตลี่ครับคุมเกมร่วมกันกับอาเมียริชาสันส่วนแนวรุกนะครับก็จะประกอบไปด้วยอันเรียโคปานีลูกัสเบลตรานเอดูอาโดโบเวและถ้าเกิดว่ามอยเซ่เคนไม่พร้อมนะครับก็จะส่งให้คริสยองกูอาเม่รับหน้าที่ในการพลิสกอร์แทนนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้ สามสิบเก้า ครั้งนะครับก็เป็นฟิออเรนติน่าที่ทำได้ดีกว่าแล้วครับจากการชนะไปได้ถึง สิบสี่ ครั้งนะครับแล้วก็เสมอกัน ยี่สิบ เกมครับแล้วก็แพ้ไป ห้า ครั้งนั่นเองนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับเจนัวเนี่ยเล่นกันไม่มีอนาคตเอาซะเลยนะครับเกมรับก็เสียประตูเยอะเกมรุกก็ยิงไม่ค่อยจะได้ด้วยนะครับส่วนทางกับฟิออเรนติน่าแหละครับที่ดุดันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแม้ว่าจะต้องออกมาเยือนเชื่อว่าชนะได้ชิวๆเลยครับคู่นี้ก็ให้เชียร์ไปที่ฟิออเรนติน่าเลยนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับยังคงอยู่กันที่ฟุตบอลเกาโชเซเรอาอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างโคโมกับลาซิโอนะครับ ผลงานล่าสุดของโคโมนะครับแพ้ให้กับโตริโนมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้ไม่ชนะใครมาสามนัดติดต่อกันแล้วนะครับ เก้านัดเก็บมาได้เก้าคะแนนนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับสิบสามของตารางเกาโชเซเรอาอิตาลีนะครับ ขณะที่ลาซิโอนะครับเกมล่าสุดนี้เอาชนะเจนัวมาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับเป็นการชนะสี่จากห้าเกมหลังเลยนะครับเก้านัดนะครับเก็บมาสิบหกคะแนนนะฮะปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับหกของตารางเกาโชเซเรอาอิตาลีนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่โคโมของเชสฟาเบกาสกันก่อนนะครับวันนี้มีปัญหาตัวผู้เล่นเจ็บสองคนนะครับนั่นก็คืออิกแนนส์วานเดเบรมนะครับเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะและปัญหาล่าสุดคืออาการบาดเจ็บของเซจี้โรแบโตแหละครับเดี้ยงมาจากเกมล่าสุดนั่นเองนะฮะ การจัดทัพวันนี้ครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็จะมีเอมิลออดูโรนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยเอดูอาโด โกดานิก้า อันเบโต ดอสเซนา มาร์ค โอลิเวอร์ เคม แล้วก็อัลเบโต โมเรโนนะครับ แดนกลางครับส่งให้มักซิโม เปโรนี่นะครับคุมเกมร่วมกันกับลูก้า มาซิเตลลี่นะฮะส่วนแนวรุกแดนบนครับก็จะเป็นกาเบรียล สเตรเฟสซ่านะครับเดินเกมร่วมกันกับนิโก้ปาสแล้วก็อาริอู ฟาเดรานะฮะส่วนกองหน้าตัวเป้านะครับก็จะส่งให้แพทริกคูโตเน่นะครับเจ้าของผลงานสี่ประตูในฤดูกาลนี้นะฮะเป็นทีเด็ดในการผลิตสกอร์นั่นเองนะครับ ด้านมาโกบาโรนี่นะครับนายใหญ่ของลาซิโอนะฮะวันนี้ขาดผู้เล่นรายเดียวครับนั่นก็คือมานูเอลลาซารีนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะก็จะมีอีวานโปรเวเดลรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับเกมรับสี่นายประกอบไปด้วยอดัมมารุซิชครับ ซามูเอลกิโยอเลสซานโดโรมาโยลีแล้วก็นูโนตาวาเรสนะครับ แดนกลางครับส่งให้นิโคโลโรเวล่านะครับคุมเกมร่วมกันกับมาเตโอเกนดูซี่นะฮะส่วนแนวรุกแดนบนครับก็จะมีทิจานี่นอสลินนะฮะเดินเกมร่วมกันกับเปโดรแล้วก็มัตเตียซักคายี่นะครับโดยที่ความหวังสูงสุดในการผลิตสกอร์นะฮะก็จะฝากเอาไว้ที่วาเลนตินกาสเตยานอสนะครับกองหน้าตัวเก่งของทีมนะครับเจ้าของผลงานห้าประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะเคยปะทะกันมาแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับและก็เป็นทางด้านของลาซิโอที่เก็บชัยชนะไปได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะฮะยิงได้ถึงหกประตูนะครับเสียไปแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับโคโม่เนี่ยก็แผ่วลงไปอีกครั้งนะครับโดยแพ้สองจากสามเกมหลังเลยนะฮะส่วนทางกับลาซิโอที่ตอนนี้กำลังฟอร์มดีนะครับแม้ว่าจะต้องเป็นฝ่ายมาเยือนนะฮะเชื่อว่าจะชนะได้นะครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่ทางด้านของลาซิโอเลยนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า นั่นเองนะครับ คู่สุดท้ายของศึกเกาโชเซเรอาอิตาลีในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นการเจอกันระหว่างอาร์เอสโรม่ากับโตริโนนั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดของโรม่านะครับก็เสียท่าต่อฟิออเรนติน่ามาถึงหนึ่งประตูต่อห้านะครับเป็นการแพ้นัดที่สามในรอบห้าเกมหลังนะครับแล้วก็เก็บชัยชนะได้แค่นัดเดียวนะครับ ผ่านเก้านัดนะครับเก็บมาได้แค่สิบคะแนนนะครับรั้งอยู่ที่อันดับสิบสองของตารางเกาโชเซเรอาอิตาลีนะครับ ขณะที่ฝั่งของโตริโน่นะครับเกมล่าสุดเอาชนะโคโมมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็เป็นการหยุดสถิติแพ้รวดเอาไว้ที่สี่นัดติดต่อกันนะครับ ผ่านเก้านัดเก็บมาสิบสี่คะแนนนะครับรั้งอยู่ที่อันดับเก้าของตารางเกาโชเซเรอาอิตาลีนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับ เริ่มกันที่โรม่าของเทรนเนอร์อีวานยูริชกันก่อนนะครับ ก็วันนี้นอกจากอเล็กซิส ซาเลเมเกอร์นะครับที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็มีปัญหาล่าสุดเพิ่มเติมมาจากเกมก่อนแล้วครับ นั่นก็คือมาริโอเอโมโซนะครับปราการหลังชาวสเปนนะฮะโดนไล่ออกจากสนามในเกมก่อนครับทำให้วันนี้จะติดโทษแบนตามอัตโนมัติเลยนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับก็จะมีมิเลสวิล่านะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับเนี่ยนะฮะก็จะถอยให้เอ่ออังเคลินโยนะครับจากตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายเนี่ยนะฮะเข้ามาเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายแทนที่การขาดหายไปของมาริโอเอโมโซนะครับก็จะประสานงานสามเซนเตอร์กับอีวานเอนดิก้านะครับกับทางด้านของจาลูก้ามันชินีนะฮะ ส่วนแดนกลางครับก็จะมีทางด้านของนิโกโลเอ่อปิซิลี่นะครับคุมเกมร่วมกันกับมานูโกเน่นะฮะวิงแบ็กสองข้างก็เป็นนิโคลาซาเลฟสกี้นะครับเอ่อเล่นโคลาฟากับเซกี้เชลิกนะครับโดยที่แนวรุกแดนบนเนี่ยก็จะมีลูก้าเปเลกรินีกับทางด้านของเปาโลดีบาล่านะฮะส่วนความหวังสูงสุดในการผลิตสกอร์นะครับก็จะฝากเอาไว้ที่อาร์เต็มดอฟบิกนะครับดาวยิงชาวยูเครนที่ฤดูกาลนี้เนี่ยนะฮะตะบันไปแล้วแปดประตูนั่นเองนะครับ ด้านเปาโลวาโนลี่นะครับนายใหญ่ของโตริโน่นะฮะก็ขาดผู้เล่นหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแปชูสบอนาโซซาเอเมฮานอีคานอีวานอิลิชดูวานซาปาตาแล้วก็ซานอสซัฟฟานั่นเองนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับมาในระบบ สาม ห้า สอง ครับก็จะมีวานย่ามิลินโควิชซาวิดนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับสามเซนเตอร์ประกอบไปด้วยซาอูโคโคกีเยโมมาริปานแล้วก็อดัมมาซิน่านะครับ แดนกลางครับนำมาโดยซามูเอเล่ลิชี่นะครับแคโรลิเนติ แล้วก็นิโคล่าวลาซิชนะครับโดยที่วิงแบ็กสองข้างจะเป็นเมอร์กิมบอยโวดากับทางด้านของวาเลนติโนลาซาโรนะครับส่วนคู่หน้านะครับจะใช้เป็นอันโตนิโอซาดาเบรียนะครับล่าตะข่ายร่วมกันกับตัวความหวังสูงสุดอย่างเชอดัมส์นะครับหัวหอกชาวสกอตแลนด์นะครับเจ้าของผลงานห้าประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์นั่นเองนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมดนี่สี่สิบเจ็ดครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นทางด้านของโรม่าที่ชนะไปได้ถึงยี่สิบแปดนัดนะครับเสมอกันสิบสองเกมครับแล้วก็เป็นโตริโนที่ชนะได้เจ็ดครั้งนะครับโดยที่ทางฝั่งของหมาป่ากรุงโรมเนี่ยนะครับไม่แพ้ให้กับโตริโนเลยนะครับในการดวลกันหกครั้งหลังที่ผ่านมานะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับโรม่านาทีนี้นี่ขาลงหนักมากเลยนะครับชนะแค่เกมเดียวในห้าเกมหลังสุดทุกรายการนะครับด้านโตริโนกำลังมั่นใจหลังจากที่ชนะมาในเกมที่แล้วนะฮะมองว่ามีโอกาสที่จะไม่แพ้ให้กับโรม่าเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะว่าทีมหมาป่ากรุงโรมในกำลังฟอร์มตกอย่างหนักเลยแหละครับเพราะฉะนั้นคู่นี้นะฮะให้เชียร์ไปที่โตริโนดีกว่านะครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับก็ยังอยู่กันที่ฟุตบอลซูเปอร์ลีกสวิตเซอร์แลนด์นะครับเป็นการเจอกันระหว่างกราสฮอปเปอร์ซูริกกับทางด้านของลูกาโน่นั่นเองนะฮะ ผลงานล่าสุดของกราสฮอปเปอร์นะครับก็แพ้ให้กับโลซานสปอร์ตมาศูนย์ประตูต่อสามเลยนะครับเป็นการแพ้นัดที่สามในรอบสี่เกมหลังนะฮะผ่านสิบเอ็ดนัดนะครับเก็บมาได้แปดคะแนนนะฮะปัจจุบันครับรั้งอยู่ที่อันดับสิบเอ็ดของตารางซูเปอร์ลีกสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะครับ ด้านลูกาโน่นะฮะ เกมล่าสุดนี้เอาชนะยังบอยส์มาสองประตูต่อศูนย์นะครับเป็นการชนะมาสองนัดติดต่อกันแล้วนะครับผ่านสิบเอ็ดนัดนะฮะเก็บมายี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับรั้งอยู่ที่อันดับสามของตารางซุปเปอร์ลีกสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่มาโกชาวบอมนะฮะก็วันนี้ขาดผู้เล่นรายเดียวครับนั่นก็คือโดเรียนดูบานสกี้นะฮะที่มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับก็จะมียุสตินฮอมเมลนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยโนอาเพอร์ซันอายูมูเซโกะนะฮะเบนโนชมิสแล้วก็ซาโลเดอคาลีนะครับแดนกลางครับก็จะมีทีมเมเยอร์ครับคุมเกมร่วมกันกับอาเมียอาบราชีนะครับส่วนแนวรุกด้านบนครับก็จะมีซอนนี่คิทเทิลนะครับประสานงานเดินเกมร่วมกันกับอาเวอร์มาบิลนะครับแล้วก็โทมัสเวรอนรูปี้นะครับโดยที่กองหน้าตัวเป้าจะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่ดาวยิงชาวเกาหลีใต้อย่างอียงจุนนั่นเองนะครับ ด้านผู้มาเยือนลูกาโน่ของมัตเตียโครชีทอตี้นะครับก็วันนี้เนี่ยขาดผู้เล่นสองคนเลยครับนั่นก็คืออูมาเน่ดุมเบียกับมัตเตียซานอตติที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้นะฮะทำให้การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็จะมีอาเมียไซปีรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยมาติมมาเกสอัลเบนไฮดารีลาสลูคัสไมแล้วก็ซาคารีโบกิยาร์ดนะครับ แดนกลางครับส่งให้เรนาโตสเตฟเฟนนะครับคุมเกมร่วมกันกับอันโตเกอร์กิชนะฮะส่วนแนวรุกแดนบนครับก็จะประกอบไปด้วยคาสเปอร์เพอร์ซิบิลกี้เอ่อฮัตจิโมมูดแล้วก็อูรันบิสลิมีนะฮะส่วนกองหน้าตัวเป้าครับก็จะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่อิกนาซิโออาลีซาเดนะฮะอันนี้ก็เป็นหัวหอกตัวเก่งตัวเก่าจอมเก่าตัวความหวังของทีมแล้วครับเจ้าของผลงานสี่ประตูกับอีกสองแอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาห้าสิบสองครั้งของคู่นี้นะฮะเป็นลูกาโน่นะครับที่ทำได้ดีกว่าเลยนะครับจากการชนะไปได้ยี่สิบเอ็ดนัดครับเสมอสิบสามเกมแล้วก็แพ้ให้กับทางด้านของกราสฮอปเปอร์ไปสิบแปดนัดนั่นเองนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับลูกาโน่เนี่ยกำลังขาลงอย่างหนักเลยนะครับเพราะว่าแพ้เกมลีกมาสามนัดติดต่อกันแล้วนะครับด้านลูกาโน่ดีกว่าแบบสวนทางครับชนะมาสองนัดติดต่อกันแบบนี้มองว่าจะสามารถสานต่อความสำเร็จได้ครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่ลูกาโน่ได้เลยนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับขอพาทุกท่านไปลุ้นกันที่ฟุตบอลในประเทศโปรตุเกสกันบ้างนะครับเป็นลีกคัพโปรตุเกสนะฮะการเจอกันระหว่างบราก้ากับ วิกตอเรียกิมาไรช์นั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดของบราก้านะครับเอาชนะฟาเรนเซ่มาสองประตูต่อศูนย์นะครับห้าเกมหลังชนะสองแพ้สามครับเก้านัดในลีกเก็บมาสิบเจ็ดคะแนนครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับห้าของตารางซุปเปอร์ลีกโปรตุเกสนะครับ ด้านวิตอเรียกิมาไรช์นะครับเกมล่าสุดเสมอกับเอสเตรล่ามาสองประตูต่อสองครับเท่ากับว่าตอนนี้ไม่แพ้ใครมาหกเกมติดต่อกันแล้วนะครับเก้านัดเก็บมาสิบห้าคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับหกของตารางซุปเปอร์ลีกโปรตุเกสนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่บราก้ากันก่อนนะครับภายใต้การคุมทีมของคาร์ลอสคาวันยาวนะครับวันนี้ก็จะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง แล้วครับโดยจะมีมาเทอุสรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับสามคนประกอบไปด้วยซีกูเอ็นอ่าซีอูนิยาคาเต้นะครับยูริริเบโลแล้วก็เปาโลโอลิเวล่านะครับ แดนกลางครับส่งให้อันเดรออต้านะครับคุมเกมร่วมกันกับวิตอร์คาวาโยครับวิงแบ็กสองข้างเป็นชูอัลเฟเรรากับโรเจอร์เฟนันเดสนะครับโดยที่มิดฟิลด์ตัวทำเกมครับนั่นก็คืออิสมาเอลกาบี้นะฮะส่วนคู่กองหน้าครับก็จะส่งให้บรูม่านะครับประสานงานล่าตะข่ายกับริคาโดออต้ากัปตันทีมนั่นเองนะครับ ด้านผู้มาเยือนอย่างวิตอเรียกิมไรช์นะครับก็อยู่ภายใต้การคุมทีมของรุยบอเคสนะครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง วันนี้ครับจะมีบูโน่วาเลล่านะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูแล้วครับแนวรับประกอบไปด้วยชูอัลเตเชราเมนเดสโทนี่โบเรฟโควิช วิลาโนวาแล้วก็บรูโน่กัสปานะครับแดนกลางครับจะมีเตียโกซิวาครับคุมเกมร่วมกันกับซามูนะฮะโดยที่แนวรุกแดนบนครับก็จะเป็นเนลซอนโอลิเวราครับโทมัสฮันเดลแล้วก็นูโน่ซานโตสนะครับส่วนความหวังในการผลิตสกอร์ในแดนหน้านะครับก็จะฝากเอาไว้ที่ไคโยเซซ่าหัวหอกชาวบราซิเลียนนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมดหกสิบสี่ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นบราก้าที่ชนะไปได้เกือบๆครึ่งหนึ่งนะฮะนั่นก็คือสามสิบครั้งนะครับเสมอกันสิบสี่ครั้งแล้วก็เสียท่าต่อกิมไรไปยี่สิบเกมครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับผลงานของบราก้าช่วงหลังเนี่ยยังคงไม่มีความแน่นอนนะครับต้องเจอกับกิมาไรที่กำลังเหนียวแถมช่วงหลังเนี่ยนะฮะกิมาไรมาเยือนบราก้าก็ผลงานมักจะทำได้ดีด้วยนะครับมองว่าวันนี้มีโอกาสที่จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่กิมาไลช์เลยนะครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับ คู่สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะครับยังคงอยู่กันที่ฟุตบอลลีกคัพของประเทศโปรตุเกสนะครับก็มีทีมใหญ่ที่ลงสนามครับนั่นก็คือ เอฟ ซี ปอร์โตกับโมไรเรนเซ่นั่นเองนะครับ เอฟ ซี ปอร์โตผลงานล่าสุดคือการถล่ม เอ วี เอส มาถึง ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับก็ชนะมา สี่ นัดติดต่อกันในทุกรายการแล้วนะครับเก้า นัดเก็บมา ยี่สิบสี่ คะแนนนะครับปัจจุบันเป็นรองจ่าฝูงของตารางซุปเปอร์ลีกโปรตุเกสนะครับ ขณะที่โมไรเรนเซ่นะครับเกมล่าสุดเอาชนะบัววิสต้ามา สองประตูต่อศูนย์นะครับเป็นการชนะมา สาม นัดติดต่อกันครับเก้า นัดเก็บมา สิบสี่ คะแนนนะครับรั้งอยู่ที่อันดับ เจ็ด ของตารางซุปเปอร์ลีกโปรตุเกสนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่วิตอร์บูโน่นะครับนายใหญ่ของฝั่ง เอฟ ซี ปอร์โต้ครับวันนี้ก็น่าจะมีการ rotation ทีมในบางตำแหน่งนะครับเริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูเลยนะครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะจะให้คราโดรามอสนะครับเฝ้าเสาแทนที่ของดิโอโกคอสตาที่เป็นตัวจริงในเกมลีกนะครับส่วนแนวรับครับประกอบไปด้วยมาติมเฟอร์นันเดสฟรานซิสโกมูราเนเวนเปเรสแล้วก็เตียโกจาโลนะครับ แดนกลางครับส่งให้นิโก้กอนซาเลสครับคุมเกมร่วมกันกับอารันวาเรรานะครับแนวรุกก็จะประกอบไปด้วยนามาโซเปเป้แล้วก็ฟาบิโอวิเอรานะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าครับน่าจะยังเป็นตัวจริงอย่างซามูโอโมโรดิออนนะฮะรับหน้าที่ในการเพรสกอร์นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังฟอร์มร้อนแรงมากๆครับเพิ่งจะกดแฮตทริกมาในเกมล่าสุดนะครับเพิ่มยอดเป็นเจ็ดประตูในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ ขณะที่เซซ่าไปโซโต้นะครับนายใหญ่ของฝั่งโมไรเรนเซ่นะครับก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยจะมีเควินรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยเดนิสปินโตกิเยโมฟริมปงกาลอสปองแล้วก็มาเซโลนะครับแดนกลางส่งให้หลุยโอโฟลี่นะครับคุมเกมร่วมกันกับเบนนี่ครับแนวรุกก็จะมีกิแยเม่ชิตเทนนะครับรูเบนอิสมาเอลแล้วก็อัลลันนะฮะส่วนกองหน้าตัวเป้าครับส่งให้แมสซันนะครับดาวยิงชาวบราซิเลียนอีกคนหนึ่งนะฮะรับหน้าที่ในการพลิสกอร์นั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา สามสิบ ครั้งของคู่นี้นะครับก็เป็น เอฟ ซี ปอร์โตที่ข่มขาดเลยละครับจากการชนะไปได้ถึง ยี่สิบสอง นัดนะฮะเสมอกัน หก เกมแล้วก็แพ้ไป สอง เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับโมไรเรนเซ่เนี่ยกำลังเล่นได้เหนียวแน่นเลยนะครับแต่ต้องดวลกับทีมชั้นนำแล้วก็อาวุธหนักมากๆอย่าง เอฟ ซี ปอร์โตนี่ดูแล้วคงจะต้านลำบากแล้วครับเพราะ เอฟ ซี ปอร์โตนี่อาวุธเยอะแล้วก็ยิงกระจุยกระจายในทุกๆเกมครับมองว่าวันนี้จะเป็นปอร์โตที่ชนะได้แบบชิวๆนะครับก็ให้เชียร์ที่ เอฟ ซี ปอร์โตดีกว่านะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ หนึ่งจุดสองห้า นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับขอพาทุกท่านไปลุ้นกันที่ฟุตบอลลีกรองของยุโรปกันบ้างนะครับพาย้ายไปดูกันที่ฟุตบอลซูเปอร์ลีกสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับก็เป็นการเจอกันระหว่างเซอร์แวตกับทางด้านของลูเซิร์นนั่นเองนะฮะ ผลงานล่าสุดนะครับเซอร์แวตเอาชนะ เอฟ ซี ซูริกมาได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นการชนะมา สอง นัดติดต่อกันนะฮะแล้วก็ตอนนี้ครับพวกเขาไม่แพ้ใครมา หก นัดติดต่อกันในทุกรายการนะครับ สิบเอ็ด นัดเก็บมา ยี่สิบสาม คะแนนครับปัจจุบันรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางซุปเปอร์ลีกสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ขณะที่ลูเซิร์นนะครับเกมล่าสุดแพ้กับอีเวดอนมา สอง ประตูต่อสามนะครับเป็นการแพ้ สอง เกมติดต่อกันนะฮะผ่าน สิบเอ็ด นัดเก็บมา สิบแปด คะแนนนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ ห้า ของตารางซุปเปอร์ลีกสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่โทมัสฮาเบอร์รี่นะครับนายใหญ่ของฝั่งเซอร์แวตนะครับวันนี้จะไม่มีแบรดลีย์มาซิกูยูเลียนฟานมูสอเล็กซิสอันตูเนสโซฟิยานบูซามูชาพาทริกเวเบอร์แล้วก็วิกตอรี่เบเนียนบาร์นะครับก็เรียกได้ว่ามีปัญหาตัวผู้เล่นเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับก็ทำให้การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็จะมีเชเรมี่ฟริกนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยเตโอมายังเคอิโกะซึเนโมโตะโยอันเซอร์แรงแล้วก็สตีฟลูลิเย่นะครับแดนกลางครับส่งให้มิโลสลาฟสเตวานโนวิชนะครับคุมเกมร่วมกันกับดาวิดดูแลงครับส่วนแนวรุกด้านบนครับก็จะประกอบไปด้วยเอนโซครีเวลลี่ทิโมธีก๊อกยาและก็ตัวความหวังสูงสุดจะอยู่ที่เดริกคูเตซ่านะครับเจ้าของผลงาน แปด ประตูในฤดูกาลปัจจุบันนะครับโดยที่กองหน้าตัวเป้าครับจะส่งให้ตีมูโก้วัตตาร่ารับหน้าที่ในการผลิตสกอร์นะครับ ด้านมาริโอฟริกนะครับนายใหญ่ของลูเซินนะครับวันนี้จะไม่มีโซฟิยานชาแดอิสมาอิลเบกาซีแนนคาเวนาแล้วก็นิกกี้เบโลโกนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับ ก็จะมีปาสคาลโรเรสนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยลูก้าชาเกสปิยุสดอนยาสเปอร์เลิฟเกรนแล้วก็อันเดรซิกานิกนะครับ แดนกลางครับก็จะมีไทรอนโอวูซูนะครับเดินเกมร่วมกันกับโดนัทราดานีแล้วก็ยาคุบโกดักนะครับส่วนตัวทำเกมนะฮะนั่นก็คืออเล็กซานเดอร์สตางโควิชนะครับคู่หน้าก็ใช้เป็นอาเดรียนเกอร์บิชนะครับผลิตสกอร์ร่วมกันกับติโบคิลิเช่นะครับเจ้าของผลงาน สี่ ประตูในซีซั่นนี้นั่นเองนะครับ สถิติการเจอกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะครับปะทะกันมาทั้งหมดนี่ห้าสิบเจ็ดครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นเซอร์แวตที่ทำได้ดีกว่าครับจากการชนะไปที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะยี่สิบสี่ นัดนะครับเสมอกันสิบสองเกมแล้วก็แพ้ไปยี่สิบเอ็ดนัดนั่นเองนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับเซอร์แวตกำลังคึกคักหลังชนะมาสองนัดติดต่อกันนะครับเกมรุกดุดันเกมรับก็ไม่ค่อยเสียด้วยครับดาลูเซินนี่กำลังขาลงเลยนะฮะเพราะว่าแพ้มาติดๆกันแบบนี้ดูแล้วบุกมาก็จะโดนเช็คบิลกลับไปครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่เซอร์แวตได้เลยนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นั่นเองนะครับ สรุปทีเด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับก็มองกันไปที่ฟิออเรนติน่านะครับลาซิโอโตริโนเซอร์แวตลูกาโนกิมาไรช์แล้วก็ เอฟ ซี ปอร์โตนะครับก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้เลยนะครับกับ แอท เซียนหมีเก้าแปดนะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆนะครับรวมไปถึงกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะฮะโดยให้ทายผลคู่หลักของเรานะครับทีมไหนยิงก่อนทีมไหนชนะจะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ให้ทายลงในช่องคอมเมนต์เลยนะครับถ้าทายถูกก็รับไปเลยครับสำหรับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับใครที่สนใจก็คลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับ